สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนะครับสร้างบารมีเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับจัดสร้างโดยพี่ฝนเหนือราชบุรีนะครับนี่นะครับก็จะปลุกเสกเป็นวาระสุดท้ายนะครับในวันที่นะครับ28 สิงหา64นั่นคือวันเสาร์นี่เองนะครับใครพร้อมมารับทักมาครับเริ่มทยอยจัดส่งวันที่ 29 ถึง 2 กันยา64นะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นสร้างบารมีนะครับเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญต้นแบบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับด้านหลังสวยงามเป็นยันหลวงพ่อแดงแบบนี้เลยนะครับต่างกันแค่คำว่าสร้างบารมีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับสวยแน่นอนนะครับราคานะครับตอนเปิดจองก็200 บาทนะครับต่อรุ่นนะครับ ถ้าใครได้จับจองเหรียญรุ่นนี้ไปแล้วก็ดีใจด้วยนะครับจะได้รับพระแล้วนะครับในวันที่ 28 นะครับ จะปลุกเสกแล้วก็ 29 นะครับรับพระนะครับนี่นะครับเป็นตัวอย่างเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นนำเลิกนะครับก็สวยงามเลยนะครับเนื้อเงินซาตินนะครับลงยากีวรเหลืองนะครับคุยพื้นแดงนะครับ นี่นะครับถ่ายจากภาพเหรียญจริงเลยนะครับโอ้โหดูหน้าหลวงพ่อนะครับแล้วก็การคุยพื้นลงยานะครับสวยงามเลยไม่เปื้อนไม่เลอะเลยนะครับตัวหนังสือนะครับนูนขึ้นมาไม่เปื้อนไม่เลอะนะครับนี่นะครับลงยาลายเสือนะครับโอ้โหนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเหรียญบางเนื้อเท่านั้นนะครับแต่ก็จะมีรายการจัดสร้างให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปด้วยนะครับพี่ๆทุกคนจะได้เข้าใจนะครับมาชมความสวยของเหรียญกันก่อนนะครับนี่นะครับอยู่ลงยาลายเสือคุยพื้นเขียวนะครับโอ้โหสวยงามเลยนะครับนี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่ก็สวยงามเลยนะครับลงยา2โซนนะครับน้ำเงินแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็เนื้อนี้นะครับเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับสวยงามเลยนะครับด้านหน้าโอ้โหนะครับ สวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็สวยงามนะครับ ก็กำลังจะปลุกเสกแล้วนะครับวาระสุดท้ายในวันที่ 28 29 รับพระนะครับจนถึงวันที่ 2 กันยายนนะครับรับพระสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็สวยงามเลยนะครับดูด้านหลังนะครับเป็นยันหลวงพ่อแดงนะครับต้นแบบเป็นหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมีตำนานนะครับเหรียญเป็นตำนานนะครับที่นะครับนำมาจัดสร้างบทใหม่นะครับเป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่นะครับเป็นปฏิทินเหรียญนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้จะสร้างมีกี่รูปแบบลงยากี่รูปแบบนะครับพี่ๆก็สังเกตดูนะครับถ้ารายการลุ้นโชคก็จะเป็นตรงกลางเลยนะครับรายการลุ้นโชคเขาก็จะตีกรอบไว้ให้นะครับเป็นกรอบเส้นสีส้มๆนะกรอบไว้ให้นะครับ แล้วก็นะครับ ส่วนอันอื่นนะครับก็จะเป็นรายการอีกรายการอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นรายการลุ้นนะครับแนะนำให้พี่ๆดูนะครับตรงกรอบสีส้มนะครับที่นะครับเขียนว่ารายการลุ้นโชคนะครับ ผมได้แบ่งเป็น2โซนนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมันตัวเล็กนะครับนี่นะครับสังเกตดูด้วยนะครับนี่คือรายการลุ้นโชคนะครับมีทั้งหมด2หน้านะครับนี่เป็นหน้า1/2นะครับหน้าต่อไปก็จะเป็น2/2นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆทุกคนนะครับได้รับภาพปุ๊บก็สามารถมาดูได้เลยนะครับว่าเหรียญตัวเองเป็นรายการไหนหรือว่าสร้างกี่เหรียญนะครับผมก็ได้ทำการนะครับแบ่งครึ่งมาให้แล้วนะครับสำหรับ1/1นะครับนั่นคือหน้าแรกนะครับมีทั้งหมด2หน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ หาเจอสบายหายห่วงนะครับเหรียญนะครับตรงปกแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับหน้า2/2ก็สังเกตดูตัวหนังสือสีแดงๆด้านบนด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีกำกับไว้ให้นะครับว่าหน้า 2/2 นั่นเองนะครับรายผมนะครับนี่เป็นรายการลุ้นโชคนะครับ ส่วนรายการอื่นก็ไม่ได้แคปไม่ได้ทำให้แบบนี้นะครับ นี่เป็นรายการลุ้นโชคนะครับ เพราะว่าพี่ๆทุกคนนะครับก็ต้องนะครับลุ้นโชคกันอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ว่าจะสร้างน้อยเหรียญสวยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าเราชอบสักอย่างนะครับ ราคานะครับไม่ได้ใช่เป็นปัจจัยของเรานะครับ นี่นะครับรายการจัดสร้างทั้งหมดนะครับว่านะครับรายการลุ้นโชคนะครับ ว่าสร้างทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ที่สร้างน้อยๆนะครับ ผมมองไปที่นะครับเนื้อนวะรายการที่6นะครับ จัดสร้างเพียงแค่100เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ